เอลิซาเบธ ปริศนาราชินีแห่งทรานซิลวาเนีย ณ แคว้นทรานซิลวาเนียอันลึกลับมีราชินีชื่อเอลิซาเบธ เธออาศัยอยู่ในปราสาทสูงตระหง่านกับเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ เอลิซาเบธเป็นที่รักของทุกคน เพราะเธอใจดีและชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเอลิซาเบธเริ่มเปลี่ยนไปเธอเริ่มหมกมุ่นอยู่กับความงามและเยาว์วัย เธอเชื่อว่ามีวิธีที่จะคงความสวยไว้ได้ตลอดกาล แต่เป็นวิธีที่แปลกประหลาด มีข่าวลือว่าเธอใช้เวทมนต์ดำและอาบน้ำด้วยเลือดเพื่อคงความอ่อนเยาว์ แต่ความจริงแล้วเธอแค่พยายามหาสมุนไพรวิเศษจากป่าลึกเท่านั้นเอง ชาวเมืองเริ่มหวาดกลัวและเล่าลือถึงความลับของราชินี แต่เด็กหญิงตัวน้อยชื่ออันนาไม่เชื่อ เธอตัดสินใจเข้าไปในปราสาทเพื่อพิสูจน์ความจริง อันนาได้พบกับเอลิซาเบธและรู้ว่าข่าวลือเป็นเรื่องโกหก ราชินีแค่ต้องการหายารักษาโรคให้ชาวเมืองเท่านั้น ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนรักและร่วมกันปกป้องแคว้นทรานซิลวาเนีย